วันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายทวีวัฒน์ สืบสุขมั่นสกุล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 12 พร้อมด้วยนายชาวพฤกษ์รักงาม หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานโครงการประตูระบายน้ำ ปากคลองระบาย 1 ขวาสุพรรณ 3 มีพื้นที่รับประโยชน์ 1,500 ไร่ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยก่อสร้างเป็นประตูระบายน้ำขนาด 6 คูณ 5 เมตร จำนวน 2 ช่อง ระบายน้ำได้ 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระยะเวลาดำเนินการ 1 ปี พ.ศ. 2566 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถป้องกันและบรรเทาอุทกภัยในช่วงฤดูน้ำหลาก เพิ่มประสิทธิภาพในการส่งน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรในฤดูการเพาะปลูก โดยมีนายพานุพงษ์ทาเอื้อ นายช่างชลประทานปฏิบัติงาน รายงานความก้าวหน้า ปัจจุบันดำเนินการไปแล้วร้อยละ 9 เวลา 11 นาฬิกา ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า โครงการประตูระบายน้ำปลายคลองระบาย 1 ขวาสุพรรณ 3 มีพื้นที่รับประโยชน์ 1,500 ไร่ จังหวัดอ่างทอง โดยก่อสร้างเป็นประตูระบายน้ำขนาด 6 คูณ 5.5 เมตร จำนวน 4 ช่อง ระบายน้ำได้ 170 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระยะเวลาดำเนินการ 2 ปี พ.ศ. 2566 ถึง พ.ศ. 2567 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถป้องกันและบรรเทาอุทกภัยในช่วงฤดูน้ำหลาก เพิ่มประสิทธิภาพในการส่งน้ำให้กับพื้นที่การเกษตรในช่วงฤดูการเพาะปลูก ปัจจุบันดำเนินการไปแล้วร้อยละ 40 วันที่ 13 มกราคม พ.ศ. 2566 เวลา 16:30 น.พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ พร้อมด้วยดร.สุรศรี กิติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ นายประพิษ จันมา อธิบดีกรมชลประทาน ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน นายเดชเล็กวิชัย ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลาง นายทรงพลสวยสม ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 11 และผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจราชการ และติดตามการดำเนินงาน โครงการด้านทรัพยากรน้ำ โครงการประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำคลองอ้อมตัน จังหวัดสมุทรสาคร ทั้งนี้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ได้กำชับให้กรมชลประทานเร่งรัดดำเนินการโครงการพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆ ให้แล้วเสร็จตามแผนที่กำหนด เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในเร็ววัน ทั้งยังช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำคลองอ้อมตัน ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร เป็นการก่อสร้างประตูระบายน้ำขนาด 6 เมตร จำนวน 2 ช่อง สถานีสูบน้ำพร้อมติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาด 5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จำนวน 2 เครื่อง และกำแพงป้องกันน้ำท่วม ความยาว 795 เมตร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร รวมถึงแก้ไขและป้องกันปัญหาน้ำเค็มจากแม่น้ำท่าจีนลุกล้ำเข้าพื้นที่เพาะปลูก รวมถึงการกัดเซาะตลิ่ง ปัจจุบันมีผลการดำเนินงานสะสมร้อยละ 67